กราบสวัสดีชาว Firsty Foxy กันครับผมกับนายวริศวงศ์เปี้ยเลขที่ 5 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 ครับผม ซึ่งภายในรายการในวันนี้จะเกี่ยวกับการแนะนำหนังสือชวนน่าติดตาม โดยเรามีหนังสือที่จะได้ลิ้มลองความน่าตื่นเต้น น่าชวนขนหัวลุก โดยชื่อเรื่องหนังสือนั่นก็คือ นี่ครับผม เรื่องผีๆรอบโลกตอนผีโรงเรียนญี่ปุ่นนะครับผม โดยรายการในวันนี้ไม่ต้องแปลกใจครับผมทำไมถึงผมต้องพูดเสียงแบบนี้ทำนองแบบนี้นะผม นั่นก็คือรายการ เฟิร์สส่งต่อ Episode แรกครับผม โดยที่คอนเซ็ปต์ผมก็บอกไปข้างต้นแล้วนะผมว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรนะผม เข้าต่อกันแล้วผม หนังสือเล่มนี้ถือว่าเป็นปกอ่อนน้ำหนักเพียงถือว่าเบามากๆและพกพาได้ง่ายแค่ 190 กรัมแค่นั้นเองครับผม โดยที่มา ของหนังสือเล่มนี้ผลิตมาจากแดนกิมจิ หรือว่าดินแดนของประเทศเกาหลีเองนั่นครับผม โดยผู้แต่งเขาคนนั้น ก็คือคิมคังเจครับ โดยหนังสือเล่มนี้ ถือว่าราคาที่ย่อมเยาและสามารถซื้อได้แบบถูกมากๆในราคาเพียงแค่ 175 บาทนะครับผม ถือว่าของมันต้องมีครับสำหรับใครที่ชอบหนังสือแนวนี้บอกได้เลยว่าห้ามพลาดครับผม โดยหนังสือเล่มนี้ถือว่ามีเนื้อหาที่ ชวนขนหัวลุกตลอดเวลาเลยนะครับผม โดยซื้อได้ที่ร้านค้าหนังสือทั่วไปหรือผ่านทางแอป Lazada หรือ Shopee นะครับผม ส่วนของเนื้อเรื่องอันนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะ จำนวน 176 หน้าด้วยกันนะครับผม ส่วนเนื้อเรื่องย่อๆนั้นจะเป็นอย่างไรเชิญรับฟังต่อจากนี้ได้เลยครับผม มาไหนๆทุกคนพร้อมแล้วก็ไปเชิญรับฟังได้นะครับ โดยเนื้อหาที่มันจะพูดถึงว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวลี้ลับสยองขวัญของผีโรงเรียนญี่ปุ่น ที่จะทำให้คุณหวาดผวาไปตลอดกาล โอ้โห ถือว่า เริ่มต้นมาก็ชวนน่าติดตามแล้วนะผม เดี๋ยวเราไปฟังกัน นะครับผม ห้องสมุดรอบรั้วริมกำแพงสนามหญ้า และหลังห้องเรียนของทุกโรงเรียน ล้วนมีเรื่องลี้ลับชวน ขนหัวลุกน่าพิศวงมากมาย เล่าขานต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับผม ฟังอีกทีนะ จากรุ่นสู่รุ่น เรื่องลี้ลับตำนานภูตผีวิญญาณซุกซ่อนอยู่ เรื่องเล่ามนต์ขลังแห่งความน่ากลัวกำลังรอคอยให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาพิสูจน์ความกล้า หาคำตอบ พวกเธอแน่ใจหรือยังว่าเพื่อนในห้อง ยังมีลมหายใจครบทุกคน แน่ใจหรือว่าเพื่อนที่นั่งข้างๆเป็นเพื่อนที่เธอรู้จัก แน่ใจหรือว่าตอนที่เข้าห้องน้ำคนเดียวจะไม่เจอเรื่องสยองขวัญ ตั้งใจอ่านให้ดี เล่มนี้ให้ดี แล้วจะพบว่าความเชื่อเรื่องลี้ลับเพื่อนใต้น้ำแฝดและอาหารจานหลอน อาจกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้นะทุกคน บัดนี้ได้เวลาแล้วปิดไฟให้หมดทุกดวง เปิดไฟฉายเตรียมใจให้ดี แล้วเข้าสู่โลกลี้ลับของผีโรงเรียนญี่ปุ่นไปพร้อมๆกันจากคิมคังเจครับผม แล้วก็ผมขอสรุปเลยนะกันนะ หนังสือเล่มนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้หมด แล้วก็มีคติสอนใจ แล้วก็มีความรู้ที่ได้หนังสือเล่มนี้ด้วยนะผม โดยที่ผมได้เรียบเรียงมาเรียบร้อยนะผม ใครที่พูดถึงคติสอนใจหรือว่าความรู้ที่ได้จากอ่านหนังสือเล่มนี้นะ ผมได้สรุปมาสั้นๆ ได้ใจความประมาณว่า ความรู้ที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ นั่นก็คือได้เรียนรู้ถึงความเชื่อสิ่งลี้ลับ และก็การใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่น หรือประเพณีด้วยกันนะผม ไม่ว่าจะเป็นการถอดรองเท้า ทำไมถึงถอดรองเท้า เอาหัวไปทางประตูอะไรประมาณนี้นะครับผม เป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่งนะผม คติสอนใจคือให้มีคุณธรรมละการทำความชั่ว และมุ่งทำความดีครับผม หนังสือเล่มนี้ถือว่าประโยชน์และตอบโจทย์ได้หมดครับผมสำหรับคลิปภายในวันนี้ที่ผมมาส่งต่อหนังสือเล่มนี้ก็ถือว่าต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้ครับผม ในวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผม กับรูปอินเสิร์ตตัวนี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บาย
君の虜になってしまえばきっと。